<laughs> ตาเหลือก สวัสดีวันพุธครับผมเนี่ย ช้างน้อยตกมันค่ะแม่แม่ เนี่ยเขาได้เล่นน้ำเด้ เมื่อเช้าเล่นน้ำฝน ตกเย็นมาเล่นน้ำเด้อนี่ ไม่ใช่น้ำฝนนะคะฝนตกแค่ช่วงเช้าค่ะตอนนี้ร้อนเหมือนเดิมค่ะแม่แม่ค่ะ สวัสดีช่วงตอนเย็นนะครับ เต็มจอ เด็กน้อยอายุสองเดือนนะคะแม่แม่ สวัสดีวันพุธนะคะพี่บุญเหลือก็ยังอยู่นะคะอยู่นู่นพี่บุญเหลือเหมือนช้างป่าเลย พี่บุญเหลือเขาก็แฮปปี้เด้อเขาอยู่นู่นแม่วงเดือนแม่วงเดือนกินทั้งวันจ้า กินทั้งวันแล้วก็คายทั้งวันนะคะ <laughs> อย่างเงี้ยดูเชือกนี้เชือกนี้เขาทำอะไรเขาเดินถอยหลัง เออเขาเดินถอยหลังเด้อ คุณนะเออเขานอนโชว์ เรื่องเรื่องอะเรื่องโชว์แม่แม่ อะเตืองเลยลูก เออ โอ้เขาใช้วิชาอ่าวิชาอะไรเนาะกระดึบกระดึบค่ะ ทหารเด้นี่ทหาร
เนี่ยมา มา
<laughs> ทหาร
มาเร็วมามา
เขตตำบลกระโพเราเขาไปคัดเลือกทหารวันนี้เด้น้อยเขาก็จะเป็นทหารดูหันไปไหนกล้องอยู่นี่ลูก
ตึบ มา มา โอ้
<laughs> มานี่
ปนางดิ้ง เยอะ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  ก็ไปนี่
มาเร็ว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 
เยอะ เอาเร็วตึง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  ตึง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 เยอะเยอะไปเยอะเยอะ อืม
หลอกล่อให้คนไปเล่นด้วยเด้นี่คุณนะ
นี่ อ่ะมือมือมาจ่อ มาแล้วมาเร็วโอ้โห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 
ชอบรองเท้า อะละน้อยชอบรองเท้าแม่แม่
โอ้โห โอ้โหโอ้โห เฮ้ยโอ้ยจักจักโอ้ย
เด็กน้อยอารมณ์ดี
โอ้โหโจมาโจโจตัว
ตุตะ
ดุยดิงดุ ดุงดุงดุงดุ ปิดตาก่อน ปิดตาก่อน ปิดตาก่อน
โอ๊ย เล่นเชือกแล้วจะแก้เชือกออกแล้วเด้อปะนี่ เอาเชือกไปเล่นแล้วหนุน โชว์นม โชว์นมให้แม่แม่ดูแล้วปะนี่ วันนี้เล่นอยู่ข้างหลังนะคะหลังคอกนะแม่แม่ แม่วงเดือน ที่เก่าที่เดิมอีกแล้วนะคะมุมนี้มุมเย็นเย็น แดดส่องแล้วค่ะตกแป๊บเดียวเองแม่แม่ค่ะไม่พอได้ชุ่มฉ่ำเลย ตกมาก็ร้อนกว่าเดิม เนาะน้อย จะให้อะละน้อยเล่นน้ำฝนหน่อยก็ไม่ได้เลยนี่เล่นนานๆหน่อย มานี่วะ มาเร็ว วันนี้หละไม่มีเพื่อนเล่นนะคะวันนี้ พี่ๆไม่อยู่เด้วันนี้นี่ พี่ๆไปไหนลูก โอ้เตืองโอ้เตืองโชว์โอ้ยน่ารักโอ้ยทำไมคือเก่งแท้วะ ฮะอะละหน่อยคือเก่งแท้ดูตาแดงแม่แม่เหมือนจะง่วงนอนด้วยนี่ ควานไม้บอกว่าเพิ่งตื่น <laughs> อะละเพิ่งตื่นครับผมไปใส่ล่ะโอ้ได้ยินเสียงรถ ได้ยินเสียงรถ มานี่เร็ว น้อย เด็กน้อยไว้สองเดือนครับแม่แม่มานี่มามามาเยอะเยอะเยอะตึงเรื่องเร็ว พี่บุญเหลือก็ยังอยู่ตรงนู้นนะคะ ชนต้นไม้ใหญ่เลยพี่บุญเหลือ เยอะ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  ไปอยู่ใต้ท้องแม่ละ ทำไงจะออกมาล่ะบัดนี้
เราไปดูเจ้า
น่าจะมีอยู่ละมั้งอยู่นู่นอะเพราะว่าเขาเพิ่งหุงไง พรุ่งนี้ค่อยเอาไปตอนเช้าอ่ะก็ให้คุก คืนนี้ละตอนเช้าไปคุกให้อีกเด้
โอ้ โอ้ย
เดี๋ยวไปดูก่อนน่าจะมีมีอยู่แหละเพราะว่าเขาหุงไว้อยู่ไง กับข้าวก็มีอยู่นั่นแหละ ไปเปิดไฟไว้ ไปเพิ่มพลังก่อนแม่แม่พุ่นนะไปดื่มนมก่อนเด้อ ดื่มนมจากเต้าก่อน เดี๋ยวไม่มีแรงวิ่ง <laughs> วิ่งทั้งวันเนาะวิ่งตั้งแต่เช้า แต่ช่วงตอนกลางวันเขานอนนะคะละ น้องควานก็ไม่ได้มาอยู่กับเขาทั้งวันนะคะแม่แม่มาดูเขาเป็นเวลาค่ะ ช่วงสายๆช่วงกลางวันเขาก็จะนอนแหละเขาไม่คึกหรอกค่ะ จะมาคึกช่วงเช้ากับช่วงตอนเย็นตอนค่ำๆอย่างเงี้ย แม่วงเดือนไม่ต้องพูดถึงเด้อ happy ค่ะ มีของกินก็ happy แต่น้ำนมเขาดีเด้อแม่แม่ ยอมรับ มาเร็วมาเร็ว ละน้อยเยอะละเยอะมาเร็วลูกเร็ว มีพลังแล้วเด้อวันนี้ไปเพิ่มพลังมาแล้วมาเร็วลูกมาตึงเตืองตึงเตืองเร็ว มาตึงเตืองโชว์แม่แม่หน่อยครับไหนตึงเตืองยังไง ฮะ เนอะ <laughs> หน้าตามุ่งมั่นสวัสดีครับผมสวัสดีแม่แม่หน่อยลูกโอ้ตาแดงแท้ล่ะลูกง่วงนอนบ่นอนไม่อิ่มบ่ สวัสดีครับผมแม่แม่โอ้ง่วงแล้วครับผมกินนมแล้วก็ง่วงตัวบัดนี้ อ่ะเตืองเร็ว เตืองตรงนี้แหละ เตืองเตืองดูตาเขา <laughs> เฮ็ดคือคัก
ไม่วิทย์ว่าเอา ไม่วิทย์
นอนไหมลูก
อาคีมันเหลียว
เตืองเตืองอ่ะเล่นเชือกแล้วอย่าเล่น สภาพเละตุ้มเป๊ะค่ะ สปาโคลน ผิวจะได้สวยเนาะลูกเนาะ ไหนล่ะ เวลาเขาถือกล้องทางนี้ก็ไปทางนู้น ง่วงไม่ไหว สายตาหนีง่วงไม่ไหวแล้วแม่แม่เอ้ยง่วงแห้ง สายตาแบบนี้นี่ ใช่เลย ง่วงบ่ลูกไปนอนไป ง่วงแต่แบบยังห่วงเล่นเด้ออะละน้อยนี่ อืม อ่ะเตืองเร็ว เตือง <laughs> เดินตามมาทำไม เออเตืองแล้วลูกเร็ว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  เก่งเก่งเร็วอืมอันนั้นเก่งแค่แหละบอตัว อยากนอน เตืองเด้อละเด้อเตืองเตือง เตืองวะขี่ เตืองเร็ว <laughs> ไม่ไหวแล้วง่วงละ
เนี่ย อีบุซีบนในกษัตริย์
ยังข้องใจกับเชือก เชือกผูกคอกอยู่ <laughs> โอ้ยเนาะ เรื่องเลยลูก เรื่องหมดเลย <laughs> อุ้ยนมใครเอ่ย นมใครเอ่ย <laughs> นมมาน้อยบ่ ฮะ อุ้ยโชว์นมด้วยผู้น่ะแม่แม่นมสองเต้า เออ เออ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  เออจะลงท่าไหนนี่เอ้า ฮึบ ฮึบ <laughs> ท่านั่งเอา <laughs> ขาที่ห้านี่ก็ออกออกเลย จะหุบตอนไหนนี่ขาที่ห้าหนูนี่ฮึ หาหน่อย ว้ายใครตด ใครตดน้อยตดบ่ อาเตืองแล้วลูก ดูท่านั่ง <laughs> นั่งพับเพียบ โอ้ย วงเดือนอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆนะคะ แค่มีของกิน ฉันก็ไม่ห่วงลูกอีกแล้วนะคะฉันมีแค่ของกินไม่ขาดปากก็พอเด้อ อันนี้ก็คึกค่ะ เป็นยังไงลูกความรู้สึก มาเล่าให้แม่แม่ฟังหน่อยเร็ว น้อย หาง มอมไม่ไหวแม่แม่ ขณะนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะคะ ยี่สิบห้านาทีนะคะแม่แม่คะ มาถ่ายคลิปให้แม่แม่ชมนะคะ ช่วงตอนเย็นเนาะ เดี๋ยวน้องควานจะไปธุระต่อนะคะ วันนี้มีธุระนะคะ ก็มาถ่ายคลิปช่วงนี้ให้แม่แม่รับชมนะคะ ฝากอาละน้อยด้วยเด้อแม่แม่ฝากอาละน้อยกับแม่วงเดือนด้วยนะคะ อยู่จังหวัดสุรินทร์นะคะ อยู่บ้านหนองบัวอาละน้อยของเราอายุครบสองเดือนแล้วนะคะ แม่วงเดือนก็ยี่สิบเจ็ดย่างยี่สิบแปดนะคะแม่แม่เป็นคุณแม่ลูกสองส่วนพี่บุญเหลืออายุห้าขวบนะคะ พี่บุญเหลือ พี่บุญเหลือก็เป็นลูกชายของคุณแม่วงเดือนนะคะลูกชายเชือกแรกนะคะอาละน้อยเป็นลูกชายเชือกที่สองแม่วงเดือนหมานแต่ลูกชายค่ะแม่แม่ ยามเย็นก็ประมาณนี้นะคะ มาถ่ายสั้นๆ เป็นคลิปให้แม่ๆรับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะแม่ๆค่ะ ให้อาละน้อยกับแม่วงเดือนด้วยเด้อแม่ๆนี่ เห็นไหม ขี้เล่นนะนี่ เด็กน้อยอารมณ์ดี วันนี้มาถ่ายเร็วหน่อยนะคะ เดี๋ยวน้องควานจะไปธุระต่อนะคะแม่แม่อู้หูดูเขาตาก็แดง อยากเล่นก็อยากเล่น อยากนอนก็อยากนอน <laughs> ดูดูแววตาได้นะแม่แม่ แววตาดูง่ายๆเองช้างดูแววตา ดูหูก็พอแล้วนี่ฝืนได้นี่เขาฝืนตัวเองได้นี่ เขาคึกไง เขาฝืนตัวเอง ใจจริงนี่ง่วงดูท่าหึ
ไอ้กำลังหุ้น
เพิ่งตื่นแต่นอนไม่ยังไม่อิ่มไง ทรงอ่ะ เพราะว่าตาแดงเลยนี่ คึกไงอ้วพี่บุญเหลือ พี่บุญเหลือเขย่าต้นมะม่วงให้แล้วลูก
เออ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 
<laughs> พี่บุญเหลือเขย่าต้นมะม่วงให้กินแล้ว พี่บุญเหลือนี่ พี่บุญเหลือเป็นพี่ชายของอาละน้อยอาละน้อยชื่อเล่นว่าน้องบุญมีนะแม่แม่บุญเหลือบุญมี แต่ว่าอาละน้อยเขามีชื่อจริงว่าคณะกรนะคะแม่แม่ คณะกร คณะกรดูวะตูดใหญ่ๆอย่างนี้เลยนี่ ชื่อเล่นก็น้องบุญมีค่ะ น้องชายของพี่บุญเหลือดูขาที่ห้าวะ โอ้ยไม่หุบสักทีเลยขาที่ห้าเขานี่ คึกไม่ไหวค่ะ แต่น้องควานก็จะเรียกว่าอาละน้อยเด้อแม่แม่ไม่ต้องงงนะคะแม่แม่คะ ไม่ต้องงงนะคะ ชื่อจริงก็ชื่อคณะกรชื่อเล่นก็ น้องบุญมีนะคะ เป็น ช้างเพศผู้นะคะแม่แม่ น้องควานก็จะเรียกแบบติดปากแล้วเนาะแล้วอาละน้อยอาละน้อยหน้ากล้องหลังกล้องก็จะเรียกแบบนี้นะคะ ก็มาถ่ายให้แม่แม่ดูความน่ารัก คึกไม่ไหว เดี๋ยวน้องควานจะลงคลิปแล้วนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อแม่แม่อย่าลืมกดติดตามนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะผมเนาะน้อยเนาะ เดี๋ยวอาละจะมา <laughs> ไม่เอาขาออกมาแล้ว <laughs> จะออกไปเตะขอบฟ้าแล้ว <laughs> เอาขาออกมาเมื่อกี้ จะออกไปเตะขอบฟ้าแล้วเด้อแม่แม่ เชือกนี้ไม่ธรรมดาเลย น้ำอยู่ตรงไหนแฉะแฉะอยู่ตรงไหนเนาะธรรมดาของช้างเด็กนะแม่แม่ น่ารักสมวัยเขาแล้วเนาะ เอาไปเลี้ยงดูได้เด้อแม่แม่นี่ เลี้ยงอะไรอ่ะ คนละวันก็พอแล้วแม่แม่ เอาคนละวันพอ นั่น ระบบเสียงทำงานแล้ว คุณวงเดือนนะคะแม่แม่ระบบเสียง ดูพุงอ่ะ พุงตึงไม่ไหว พุงตึงไม่ไหวแม่แม่โอ้ยเนาะระบบเสียงทำงานอีกแล้วเด้อบัดนี้ ของขาดปากก็จะประมาณนี้นะคะ นะถ้าอยู่กับน้องควานนี่ร้องจนจบคลิปเด้ อิ้ว <laughs> ออดอ้อน น้องควานลงคลิปแล้วนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากบุญเหลือฝากวงเดือนนะคะ แล้วก็อละน้อยบุญมีด้วยเด้อแม่แม่ค่ะอยู่บ้านหนองบัวนะคะ แม่วงเดือนเป็นคุณแม่ลูกสองนะคะ ฝากเมตตาเอ็นดูแม่วงเดือนด้วยนะคะน้องควานขออนุญาตลงคลิปนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะน้อยสวัสดีครับเร็วลูก
ครับผมเร็ว
สวัสดีครับ
ไหนครับผมก่อน
<laughs> นั่งลงแล้ว เออสวัสดีครับแล้วลูก
ครับผมเลยครับผมครับผมเออ
สวัสดีค่ะ <laughs> เอาวงเดือนสวัสดีค่ะแล้วลูก
เอาวันนี้จ้าสุดเร็ว
วงเดือนสวัสดีค่ะ สวยๆยังไงคะ
บน
เออ
เออ
เออสวัสดีนะคะแม่ๆทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ